ITV ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ เกี่ยวกับตัวบันทึกการประชุมว่าทำไมมันถึงไม่ตรงกับคลิปนะครับ แล้วก็เอกสารการงบการเงินต่างๆนะครับ ซึ่งในที่เขาชี้แจงเนี่ยนะครับ ก็คือตัวเอกสารซึ่งมันมีหัว ITV อยู่นะครับผมแล้วก็มีการชี้แจงซึ่งผมเนี่ยอ่านแล้วนะครับ ก็ยังงงๆอยู่ว่าตกลงแล้วมันหมายถึงอะไรแล้วก็ยังคลุมเครือไม่มีความชัดเจนนะครับ ประกอบกับตัวเอกสารเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีหัว ITV จริงนะครับ แต่ว่า ด้านล่างเนี่ยไม่ได้ลงชื่อใครเลยนะครับ ซึ่งเอกสารในลักษณะเนี่ยนะครับ ผมก็ทราบมาว่ามาจากนักข่าวท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกัน ทีนี้ก็มีการเผยแพร่มา ถามว่าเอกสารอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความเชื่อถือไหมนะครับ หัวก็ไม่มีว่าส่งถึงใครนะครับ แล้วก็ชื่อก็ไม่ได้ลงนะฮะว่าใครเนี่ยต้องรับผิดชอบบ้าง มีใครลงชื่อไหมนะครับ จะไปตามเอาความรับผิดชอบอะไรจากใครเนี่ยนะครับ ไม่สามารถทำได้เลยนะครับ เป็นเอกสารลอยๆเนี่ยนะครับ คือในทางอ้างอิงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าไปยื่นกกต.หรือไปยื่นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะอ้างอิงได้ แล้วก็หาคนที่จะมารับผิดชอบตามเอกสารไม่ได้นะครับ เอกสารเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือมาก ไม่สามารถใช้อ้างอิงเป็นพยานหลักฐานอะไรได้เลยนะครับ ก็แค่มาอ่านกันขำๆสนุกๆ แถมเนื้อหาเนี่ยครับ ก็ยังไม่สามารถจะแปลหรือว่าตีความอะไรไปได้เพิ่มเติมมากมายสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็อ่านกันขำๆนะครับ เป็นเรื่องตลกมากกว่านะฮะ ถามว่าเอกสารอันเนี้ยจะช่วยอะไรคุณพิธาได้นะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะครับ รวมถึงเรื่องเก่าๆเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่เคลียร์เลยนะครับ ในส่วนเนี้ยเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนสืบสวนเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วไอ้เอกสารทั้งหลายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าตัวบันทึกการประชุมหรือว่าคลิปเสียงการประชุม เอกสารงบการเงินต่างๆทำไมมันถึงขัดกันแตกต่างกันวุ่นวายไปหมดนะครับ เอกสารงบการเงินนะครับ คือเอกสารการเงินที่ส่งกับ ตลาดหลักทรัพย์กลต.ฉบับหนึ่งนะครับ หรือว่าส่งที่กระทรวงพาณิชย์กรมพัฒนาธุรกิจการค้าอะไรเนี่ยอีกฉบับหนึ่งทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยต้องมีคำตอบมาให้ได้นะครับ ถึงจะพอจะพิจารณาได้ว่า ITV เนี่ยปัจจุบันยังดำเนินกิจการด้านสื่อโทรทัศน์อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องติดตามกันต่อไป แต่จริงๆเนี่ยเรื่องสื่อเนี่ยนะครับถือหุ้นสื่อเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นหลักสำหรับคุณพิธานะครับ ประเด็นที่ใหญ่ๆที่น่าสนใจเนี่ยเรื่องสวมากกว่านะครับ ว่าเขาจะโหวตไปในทางทิศทางใดจะให้คุณพิธาเป็นนายกหรือไม่เป็นนะครับ เรื่องหุ้นสื่อเนี่ยผมว่ามันต้องพิสูจน์กันอีกนาน ไม่ใช่พิสูจน์กันง่ายๆในช่วงเวลานี้นะครับ อาจจะต้องมีการพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์เอกสารเท็จกันอีกต่างหากนะครับ ส่วนที่ยากเนี่ยแหละคือเรื่องของสวมากกว่าว่าเขาจะโหวตให้คุณพิธาหรือไม่อย่างไรครับ